สวัสดีครับสำบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคนทุกหม่องทุกแก่ทุกที่ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบใจหลายๆครับที่เข้ามาชมคลิป พ่อจ่า ณ เมืองเก่าช่องพ่อจ่า ณ เมืองเก่า Channel เด้อครับเด้อกับผมพ่อจ่า ณ เมืองเก่าครับ เป็นผู้ ดำเนินรายการในด้านคลิปวิดีโอนะครับทางช่อง YouTube ของกับผม ครับมื้อนี้ก็ อากาศมันหนาวมันเย็นครับก็ได้มาปั่นจักรยาน ก็เลยเป็นการทดสอบกล้องไปนำได้กล้องมาใหม่ นะครับได้กล้องมาใหม่ก็เป็นการทดสอบแต่ว่า ระบบกันสั่นก็ ดีขึ้นมานิดนึงครับผมแต่ว่าก็ยังมีการสั่นอยู่ นะครับเพราะว่าของดีราคาถูกครับ เป็นการปั่นจักรยานครับผมเริ่มต้นจาก หม่องใดล่ะพ่อจ่าก็เริ่มต้นจาก สะพานข้ามทางหรือว่าสะพานลอยข้ามทาง หน้าโรงเรียนชุมพล อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับก็พอดีก็บ่ได้ไปไกลครับก็แวะตรงบริเวณยูเทิร์นโรงเรียนชุมพลที่เขาเจ้าเอิ้นนำเขาเจ้า ก็จอดน้อยหนึ่งเพราะว่าหยังเราตีมีรถสวนมา เฮาย้าน รถมาจูดากจูก้นนะครับผมก็เลย จอดไว้พอมันว่างปั๊บแล้วก็ข้ามทางมา ก็สิเข้าสู่ โรงเรียนชุมพลแต่ว่าบ่ได้เข้าไปในโรงเรียนดอกบ่แม่นครูแล้วก็บ่แม่นนักเรียนเฒ่าแล้วเขาบ่เอาเป็นนักเรียน ก็เลย ปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามถนนหนทางนี่แหละก็ระมัดระวังอยู่ นะครับ ก็ระมัดระวังแต่ว่าก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งล่ะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านยามมื้อแลง ก็ว่ารถบ่หลายดอกหน่อยหนึ่งฟิวได้ยินเสียงแล่นไปโอ้ย รถมันเบียดกันมันหลบมาเกือบมาต่ำโอ้ย ย่านครับผมขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังในเด้อครับเด้อ มาหมายถึงว่าอีโตน เพื่อนร่วมทางในเด้อหมู่ร่วมทางแน่อย่าฟ้าวอย่าฟังหลายนะครับผมอุบัติเหตุเกิดได้หม่องจังใดล่ะว่าติได้ทุกหม่องหั่นล่ะนะครับมันเกิดจากความประมาทเกิดจากความพลั้งพลาดพลั้งเผลอนั่นแหละครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็แวะเข้ามาทางหน้าโรงเรียน ชุมพลโพนพิสัยก็ สังเกตกล้องไปนำว่ามันสิทำงานบ่น้อกล้องนี่นอนหน้าจอมันคือดับว่าซั่น ผมก็เลยเข้าไปข้างทางที่จอดเบิ่งป้าย นะครับผมบ่แม่นที่จอดเบิ่งป้ายจอดเบิ่งกล้องโอ้ยพากก็ยังพากผิดอยู่เนาะ ก็พอดีก้มลงเบิ่งหน่อยนึงเอา มันมีไฟ สีฟ้าแมบแมบอยู่ตัวนี่เขาเอิ้นว่าไฟ LED พ่อใหญ่จ่านี่ก็ได้เนาะ ก็เลยว่ามันทำงานอยู่ก็เลยปั่นไปนะครับ จนกว่ามันสิหมดพื้นที่ในการ บันทึกพุ่นล่ะเพราะว่า memory มันก็มีอยู่ทั้งหมด35ครับ35ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม ก็สังเกตการณ์ไปนำภาพอาจสิบ่นิ่งหรอกครับผมบ่นิ่งภาพอาจสิบ่ชัดเพราะว่ากล้องเฮา มันบ่แม่นราคาหลักหมื่นกล้องเฮาราคาหลักพัน <laughs> พันกว่าๆถึง 2,000 บ่ล่ะพ่อจ่าบ่ครับบ่ถึง 2,000 ดอก ก็เลยสิยูเทิร์นไปออก ทางข้างๆสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต2เพราะมันรถมันว่างก็เลยแวบเข้าไปปั๊บ หน่อยนึงก็ตื่นมอเตอร์ไซค์ตัว มอเตอร์ไซค์ก็มาพอดีโอ้ยมาตื่นหน่อยนึงเงียบห่วย นึกว่าเป็นรถยนต์ <laughs> พอดีถนนว่างก็เลี้ยววับเข้าไป ผ่านหน้าร้านรุ่งเรืองผ้าม่านสปอนเซอร์ใหญ่พ่อจ้าตอน นะครับผมเข้าซอยนะครับซอยข้างด้านข้างของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต2ก็สิไปเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงบริเวณหัวมุม ร้านลาบ ร้านลาบเป็ดอยากกินอยู่ดอกลาบเป็ดก็ได้ยังบ่กล้าเข้าไปอย่างว่าที่บ่มีเงินมีแต่ผู้แสผู้สาวครับ ผ่านไปอยู่ผู้สาวในช่วงคนที่ ผมไปปั้นนั่นก่อนมื้อ ตรุษจีนก็เห็นสาวเสิร์ฟเพิ่นใส่ชุดกี่เผาว่าซั่นแวบไปนึงโอ้อีหล่าเอ้ยมันคือแหกขึ้นสูงแท้น้อ <laughs> ตกใจได้ผู้เฒ่าว่าติ ครับผมก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟังเสียงบรรยากาศ สองข้างทางนะครับแล้วอันนี้เป็น ริมฝั่งโขงไปเรื่อยๆเป็นการพากย์นำไปซะก่อนจากนั้นก็จะฟังบรรยากาศจริงๆตามที่กล้องอัดไว้เด้อครับเด้อขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณหลายๆอันนี้ก็ตัดภาพมาจากทางข้าง วัดไทยนะครับได้ภาพมาจากทางข้างวัดไทยรวบรัดตัดตอนครับกาสิเลี้ยวขวาครับไปตามถนนพิสัยสรเดชคันว่าที่ปล่อยไปก็บ่ปล่อยเราไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็พากไปนำซั่นล่ะ ผ่านด้านหน้า บ้านพักนายอำเภอผ่าน เอาเป็นรูปผู้ใดขึ้นมาบัดนี้โอ้พ่อใหญ่จ่าตัวนี้รูปพ่อใหญ่จ่าขึ้นมาทางไหนมีรูปพระพุทธรูปพร้อมโอ้โชว์รูปเจ้าของบ่ก็อยากโชว์แน่ล่ะครับรอบ่ล่ะครับ <laughs> เอาก็ผ่านโรงพักโพนพิสัยผ่านวัดไทยมาแล้วครับผมก็สิเข้าสู่ ลานเพิ่นลานเพิ่น ก็สิเป็นทางซ้ายมือก็สิเป็นที่ว่าการอำเภอ โพนพิสัยหลังเก่าหรือที่เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์เก็บของดีเมืองโพนพิสัย ผ่านห้องสมุดผ่านด้านขวาก็เป็นตลาดตะลี่ ตลาดตะลี่ ไปเรื่อยๆครับผมถนนพิสัยสรเดชไปสุด สะพานห้วยหลวงพุ่นละห้วยหลวงอนุสรณ์พุ่นละแล้วก็ก่อนที่ถึงสะพานก็สิเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านพ่อจ่าเนาะให้ท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยจนกว่าจะหมดคลิปนะครับเด้อขอบคุณอย่างสูงครับผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามขอความกรุณาว่ากดติดตามมาก300กว่าท่านที่กดติดตามขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็เบิ่งคลิปผมพอจะให้มันจบเลยนะครับเด้อที่ขอบคุณอย่างสูงอย่างหลายผมอยากให้คอมเมนต์มาแน่ตีต้องมาแน่ผมบ่ว่าดอกว่าแต่คนคอมเมนต์มาเด้อนะครับเด้อพิมพ์ให้จักหน่อยแน่คอมเมนต์นั่นนะครับผมเป็นกำลังใจแก่ผู้ที่ทำคลิปนะครับเด้อกับผมพอจานและมังเก่าลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ